จอมปลวก และ รูปหล่อ ศีรษะกุมาร อยู่บริเวณ พื้นที่ก่อสร้างอาคาร โรงพยาบาล พระปกเกล้า จังหวัดจันทบุรี ตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ก่อนนี้เป็นบริเวณ รกร้าง มีศีรษะกุมาร ทิ้งร้างไว้ และจอมปลวก ได้ก่อตัวขึ้น จนทำให้ ศีรษะกุมาร อยู่บนยอดจอมปลวกเล็กๆ ซึ่งก็เป็น ที่แปลกดี แต่ก็เป็นเรื่อง ของธรรมชาติ เก็บภาพมาให้ดู เห็นว่า เป็นสิ่งที่ บังเอิญ ที่จอมปลวก ได้ก่อตัวขึ้นแล้วดัน ศีรษะของ กุมาร ที่ทิ้งไว้ตรงนั้น ให้ชูขึ้นบนจอมปลวก มีคนงานได้เอาน้ำแดงไปถวาย และจุดธูป ถ่ายไว้เมื่อ เดือน พฤศจิกายน ปี 2565